ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตาม
วันนี้นะครับอำเภอห้วยยอดผมนายสำคัญวรไทยนะครับนายอำเภอห้วยยอด ในการประกวด ข้าราชการดีเด่น ของกรมพัฒนาชุมชนนะครับประเภทพัฒนากรขวัญใจชุมชนประจำปี 2564 สำหรับน้องลัดดาวัลย์ แสงมณีหรือน้องใหม่ที่รู้จักกันในแวดวงของ กำนันผู้ใหญ่บ้านของพี่น้องประชาชนทางภาคกลาง ผม มีความภาคภูมิใจนะครับที่น้องเขาเนี่ยได้รับการ เสนอชื่อเข้าประกวดในวันนี้1 ปีที่ผมมาทำงานที่อำเภอห้วยยอด ได้เห็นการทำงานของน้อง ไม่ว่าเรื่องการประสานงาน ในเรื่องการ ขับเคลื่อนนโยบายต่างๆของกรมพัฒนาชุมชน ไม่ว่าจะเป็นโคกหนองนาโมเดล เรื่องหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง เรื่องกลุ่มสตรีครับก็ประสบความสำเร็จ แต่สิ่งเหล่านั้นเนี่ยยังไม่สำคัญเท่ากับว่า น้องเขาเป็นคนที่รู้จักครองตนครองคนและก็ครองงานครับถือว่าเป็นองค์ประกอบของ ข้าการนะครับที่จะได้รับรางวัล ผมมั่นใจนะครับว่าถ้า น้องลัดดาวัลย์หรือน้องใหม่ของ พัฒนาชุมชนอำเภอห้วยยอดเนี่ยได้รับการคัดเลือกครั้งนี้ กรมพัฒนาชุมชนจะไม่ผิดหวังนะครับที่ มีเพชรเม็ดงามที่จะ สานต่องานนโยบายแล้วก็เป็นขวัญใจของพี่น้องประชาชนขวัญใจของกำนันผู้ใหญ่บ้านอย่างแน่นอน
ค่ะก็ในรายของเจ้าหน้าที่พช.ของอำเภอห้วยยอดนะคะที่ได้ร่วมเข้าประกวดในครั้งนี้นะคะก็จากการที่สัมผัสงานในพื้นที่ร่วมกับท่านมาโดยตลอดนะคะในระยะเวลาที่ท่านมา ดำรงตำแหน่ง เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบในพื้นที่เขตตำบลปากแจ่มของเรานะคะทุกครั้งที่เรามีงานเกี่ยวกับพัฒนาชุมชนเราจะเห็นท่านในพื้นที่จะเห็นว่างานทุกอย่างที่ท่านรับผิดชอบก็จะสำเร็จนะแล้วก็คิดว่าสิ่งที่ท่านทำ นำความสำเร็จมาให้ของตำบลปากแจ่มนะก็ท่านคงจะได้รับสิ่งดีๆกลับไปนะคะก็คือ จริงๆแล้วรางวัลแห่งความสำเร็จมันอาจจะไม่ใช่รางวัลที่เราลงไปเพื่อชิงชนะเลิศแต่รางวัลแห่งความสำเร็จอาจจะมาจากสิ่งที่ชาวบ้านได้รับนะถ้าชาวบ้านได้รับประโยชน์เยอะจากสิ่งที่ท่านทำไอ้นั่นคือรางวัลแห่งความสำเร็จนะไม่ใช่รางวัลแห่งความสำเร็จที่เกิดจากการประกวดซึ่งท่านจะได้รับรางวัลมาแต่ก็คิดว่า ในใจของท่านคงคิดแล้วว่ารางวัลแห่งความสำเร็จของท่านนะคะก็คงมาจากสิ่งที่ชาวบ้านได้รับจริงๆนะคะขอบคุณค่ะ
เป็นเพื่อนร่วมงาน ทำงานในสำนักงานเดียวกันกับ น้องลัดดาวัลย์ แสงมณีนะคะ หรือน้องไหม น้องไหมเป็นคนมีนิสัยดีค่ะ มีมนุษยสัมพันธ์ มีน้ำใจชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ ในด้านการทำงานนะคะ น้องเขาทุ่มเทเสียสละ มุ่งมั่นนะคะ มุ่งผลสำเร็จของงานนะคะ แล้วก็เป็นคนประสานงานเก่ง ทำงานได้อย่างรวดเร็วนะคะ เข้าไปในหมู่บ้านเนี่ยน้องเขาเข้าไปช่วยแก้ปัญหานะคะ เข้าไปส่งเสริมสนับสนุนสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้นำทั้งท้องถิ่นท้องที่และชาวบ้านนะคะรักใคร่ เป็นที่ยอมรับ ของ หมู่บ้านและตำบลในการเข้าไปประสานงาน ถ้าน้องไหมขอ ช่วยหรือแจ้งประสานเรื่องอะไรไปนะคะ ได้รับการ ตอบรับอย่างดีจากท้องถิ่นและท้องที่นะคะ ที่น้องเขาทำงานอยู่นะคะ และน้องก็มีน้ำใจบางครั้งชาวบ้านนะคะเขามีสินค้าชุมชนมีผลิตภัณฑ์ พืชผักสวนครัวนะคะ น้องก็ยังเป็นคนกลางเพิ่มช่องทางการจำหน่าย แนะนำชาวบ้าน และยังเป็นคนกลางนำมาจำหน่ายในที่สำนักงานก็มีนะคะ ชาวบ้านจึงให้การยอมรับและ ประทับใจในตัวน้องมากนะคะ ดิฉันคิดว่า น้องก็เหมาะ กับตำแหน่งขวัญใจชุมชนจริงๆค่ะ
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่ นดิน